ร้านใส่นมนะครับขายสินค้าประเภทนมสดนะครับของหวานแล้วก็อาหารทานเล่นนะครับก็ปัจจุบันมีมากกว่า ห้าสิบ สาขาแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าร้านใส่นมเองเราวางจุดยืนนะครับเป็นร้านของหวานที่มีสินค้าหลากหลายนะครับเป็นร้านนมที่มากกว่าคาเฟ่แล้วก็วันนี้เรามีเป้าหมายที่จะเป็นเพื่อนซี้สายหวานนะครับส่งมอบสินค้าที่มีความคุ้มค่าให้กับลูกค้าที่ชอบของหวานแล้วก็ชอบทานนมสดขนมปังปิ้งนะครับไอศครีมเกล็ดหิมะ จุดเริ่มต้นต้องย้อนไปตั้งแต่ เจ็ด ปีที่แล้วนะครับที่เรามีโอกาสได้ไปเห็นร้านนมรถเข็นนะครับแล้วก็ได้นั่งคุยกับเพื่อนว่าถ้าเป็นร้านนมรถเข็นแบบนี้เราจะทำยังไงให้สามารถขยายสาขาได้มากกว่า ห้าสิบ สาขาหรือ ร้อย สาขา แล้วจะทำยังไงให้ร้านนมรถเข็นเนี่ยเป็นมากกว่าร้านนมรถเข็นได้ไหมด้วยการเอาระบบมาใส่นะครับเอาเทคโนโลยีเข้ามาใส่ในการทำให้บรรยากาศดีขึ้นซึ่งถ้าย้อนกลับไป เจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยร้านนมสไตล์คาเฟ่หรือว่าคาเฟ่ที่ตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มนักเรียนนักศึกษาวัยรุ่นคนทำงานตอนต้นแล้วก็ครอบครัวยังมีไม่เยอะมากเท่าปัจจุบันนี้ครับ จุดเด่นของสินค้าอย่างแรกเลยก็ต้องบอกว่าเราคือร้านนมที่มีสินค้าหลากหลายนะครับแล้วก็สร้างบรรยากาศให้สบายๆส่งมอบสินค้าด้วยความคุ้มค่าแล้วก็ที่สำคัญคือเราสร้างบรรยากาศเหมือนมาบ้านเพื่อนซีอะครับ ที่ลูกค้าได้มาบ้านเพื่อนซีที่สะดวกสบายแล้วก็ได้รับความคุ้มค่ากลับไปด้วย วัตถุดิบเราคัดเลือกนมสดที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ตัวไอศครีมเกล็ดหิมะเนี่ยก็ทำจากสูตรนมสดพิเศษของเราเลยนะครับแล้วก็จะมีสูตรแป้งวอฟเฟิลนะครับที่เป็นสูตรพิเศษของทางเราแล้วก็ช็อกโกแลตนะครับเป็นช็อกโกแลตปั่นชื่อว่าเมนูโคตรช็อกเป็นเมนูพิเศษ signature ของทางแบรนด์ใส่นมครับ งบประมาณในการลงทุนของแบรนด์ร้านใส่นมนะครับเป็นร้านโมเดลสไตล์คาเฟ่ก็ต้องบอกว่าอาจจะดูไม่น้อยนะครับสำหรับงบการลงทุนถ้าเทียบกับแฟรนไชส์ไซส์เล็กแต่ว่าของเราเนี่ยเป็นร้านคาเฟ่ที่มีโต๊ะนั่ง สิบ โต๊ะซึ่งค่า franchise fee เนี่ยอยู่ที่ สามแสน บาทนะครับมีการดูแลตั้งแต่ฝึกอบรมเจ้าของ เจ็ด วันนะครับแล้วก็พนักงานมาฝึกอบรมพร้อมเจ้าของอีก เจ็ด วันหลังจากนั้นเนี่ยเราเป็น on the job training นะครับดูแลตั้งแต่การเปิดร้านนะครับ ยันขายเนี่ยอีก สิบสี่ วันที่หน้างานนะครับรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยงบการลงทุนสร้างร้านนะครับอยู่ประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับถ้าอยู่ใน ห้างนะครับก็อยู่ประมาณไม่เกินหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทครับ ส่วนคุณสมบัติที่เราคัดเลือกก็อย่างแรกเลยแฟรนไชส์นะครับต้องพร้อมที่จะบริหารจัดการธุรกิจด้วยตนเองแล้วก็ดูแล operation กับ marketing ด้วยตนเองได้ด้วยครับเพราะเรามีทีมที่จะฝึกอบรมสอนอยู่แล้ว ก็ช่องทางการตลาดหลักๆ เราเลยก็คือจำนวนสาขาที่เราเปิดได้เยอะมากขึ้นนะครับเป็นการสร้างแบรนด์ไปในตัว แล้วก็เรามีการทำการตลาดผ่านทางโซเชียลมีเดียซึ่งเป็นสิ่งที่เราถนัดอยู่แล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยแฟนเพจเราก็มีคนกดไลค์อยู่ประมาณ สองแสนหกหมื่น คนนะครับแล้วก็มีการทำการตลาดครบทุกช่องทางทั้ง Facebook Instagram YouTube นะครับแล้วก็ ไลน์ โอ เอ รวมทั้งมีตัวเว็บไซต์ e-commerce ด้วยนะครับในการสั่งออเดอร์ออนไลน์ แล้วก็ทำการตลาดผ่านช่องทาง Delivery ต่างๆนะครับที่เป็นแพลตฟอร์มที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วด้วยครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ vision ของแบรนด์เรา Sweet Addict Desire นะครับเราสร้างสถานีปรนเปรอความสุขด้วยความหวานนะครับให้กับกลุ่มที่เป็นสายหวานตัวจริงนะครับที่วันนี้เทรนด์ตลาดมีของหวานอะไรที่เราสามารถนำมานำเสนอลูกค้าได้นะครับเราอยากให้ลูกค้าเราได้กินของที่อร่อยคุณภาพดีนะครับงั้นการเป็นเพื่อนซี้สายหวานของเรานะครับก็จะต้องนำเสิร์ฟสินค้าที่มีคุณภาพในราคาที่จับต้องง่ายนะครับแล้วก็บรรยากาศที่ดีนะครับอันนี้คือ vision ของแบรนด์เลยนะครับส่วนภารกิจของเรานะครับต้องบอกว่าเราตั้งภารกิจของเราเป็น Response Dopamine Addicted ก็คือเป็นผู้ส่งมอบนะครับโดพามีนให้กับคนที่ชอบของหวานนะครับให้ได้รับกระแส reward รางวัลในชีวิตจากการกินของหวานที่อร่อยและมีคุณภาพครับ